อ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาร้องเพลงการแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสนะคะ แล้วก็เป็นทำนองเพลงลอยกระทง โอเค พร้อม 3 4 แบ่งเซลล์แบบไมโทซิสเกิดกับเซลล์ของร่างกายสี่ระยะจำไว้เริ่มที่โปรเมแอแล้วก็เซเอ้าโปรเฟทาเฟ โครโมโซมกระจายเยื่อหุ้มนิวเคลียสแล้วค่อยหายไปเมื่อเข้าเมทาเอ้า ผลสั้นที่สุด เรียงกันตรงกลางเขานิยมนับโครโมโซมเมตาเฟสนับโครโมโซมระยะที่3แอนนาเฟสเวลาสั้นที่สุดจำว่าพีดึงหัวแยกโครมาทิดไปยังหัวเซลล์เอ้าเส้นใยสปริง เริ่มผ่าหนึ่งเข้าสู่เทโลจากหนึ่งเป็นสองแยกหัวแยกเซลล์ โครโมโซมยืดย้วย ออกไม่เป็นแท่งแสงดีใจเยื่อหุ้มเซลล์เยื่อหุ้มเซลล์กลับมาอีกครั้ง โอเค